เป็ดย่างแซ่บโคราชาครับผม
ครับ
สาขาบางกอกน้อยครับอยู่จรัญปากซอยจรัญยี่สิบสี่ครับผม
ครับ ทำเลยครับ สวยเลยนะชิมโชว์หน่อยนะ เป็นไงฮะ
ชอบแต่น้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มก็อร่อยครับ
ครับ อืม
ร้านศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสองหก
แปดสองหก
ห้าสี่หกห้าครับ
ห้าสี่หกห้า
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเป็ดแซ่บโคราชานะฮะพิกัดก็ จรัญซอยยี่สิบสี่นะครับ กรุงเทพมหานครนะ นี่ครับ เป็ดตัวละสองร้อยสี่สิบนะครับ นี่ครับ ย่างเยอะเลยนะฮะที่ร้านนี้นะครับ ดันสุกแล้วนะครับตอนนี้นะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม เป็ดนี้มัน ตัวละประมาณกี่โลครับพี่
ตัวละโลโลหกถึงโลเจ็ดครับผม
โลหกโลเจ็ด
ครับ
โอ้
เป็นไซส์ M ครับ
ไซส์ M
ครับผม
มีกี่ไซส์ครับที่ร้านนี้
มีมันมีไซส์ S ก็มีไซส์
ไซส์ S ก็มี
M ก็มีแต่เราของเราวันนี้เราใช้ไซส์
โอ้
M ครับ
โอ
มั้นจะใหญ่กว่าไซส์ S หน่อย
ครับครับครับ
ถ้าไซส์ S มันจะโลห้าโลสามโลสี่โลห้า
ครับครับ
ของเราของเราไซส์ M ใช้โลหกโลเจ็ด
โอ้แล้วอยู่นี่พี่ขายอ่ากี่โมงครับถึงกี่โมง
ตอนเช้าสิบเอ็ดโมงครับสิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มครับผม
เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ครับ
ครับ ขายวันไหนบ้างฮะ
ขายทุกวันครับมีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกครับหยุด
อยู่สองวันหนึ่งหนึ่งเดือนอยู่สองวัน
ครับ ใช่ครับผม
โอ้หนึ่งเดือนอยู่สองวันนะครับ
แล้วก็วันไหนเป็ดเป็ดมาส่งไม่ทันอย่างเงี้ยก็ก็หยุด
ครับ
ครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้หยุดหรอกครับ
ครับ แล้วเบอร์ที่ร้านเบอร์อะไรครับพี่
เบอร์ที่ร้านศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสองหก
แปดสองหก
ห้าสี่หกห้าครับ
ห้าสี่หกห้า
ครับผม
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อบอมครับผม
พี่บอม
ครับ
พี่บอมนะฮะอืมโทรหาได้เลย
ครับ สาขาบางกอกน้อยครับ
ครับครับ
อยู่ปากซอยจรัญยี่สิบสี่ครับ
สาขาบางกอกน้อยจรัญซอยยี่สิบสี่
ครับ ครับ ครับผมครับ
นะฮะมาอุดหนุนก็ได้นะครับ เป็ดนี้ก็อ่าราคา สองร้อยยี่สิบ
ครับ
ครับผม
เป็ดตัวราคาสองร้อยยี่สิบครับผมสองร้อยสี่สิบครับ
ก็สองร้อยยี่สิบ
ครับ
ครึ่งตัว
ครึ่งตัวร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบของ
ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ครับ
อ่าโปรโมชั่นนะฮะนี่นะฮะโปรโมชั่นถึงกี่
ครับ
ถึงตอนไหนฮะโปรโมชั่น
ครับถึงสงกรานต์ครับผม
โปรโมชั่นถึงตอนเดือนเดือนเมษา
ถ้าถึงถึงเมษาถึงสงกรานต์ครับผม
อ๋อเดือนเมษานะฮะ อยู่ซอยนี้ขายมากี่ปีแล้วพี่
อยู่ตรงนี้ขายมาได้ สี่เดือนแล้วครับสามสี่เดือนแล้วครับผมแต่ก่อนผมอยู่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ
สี่เดือนแล้ว อ๋อตอนตอนตอนแรกไปลงที่นู่น
ครับพอดี ใช่ครับพอดีเจอโควิด
อ๋อครับครับครับ
ไม่มีคนเข้าตลาดผมก็เลยย้ายมาอยู่ที่ปากซอยบ้านครับ
มีใกล้แล้วเหลืองๆแล้วนะครับ แต่ตรงกลางนี้น่าจะได้แล้วนะกลาง
เนี่ยตรงกลางนี่สุกแล้วครับ
ครับ ยอดขายดีไหมครับพี่ที่นี่พี่
ยอดก็ก็พอจะได้ครับผมวันธรรมดาก็ประมาณเกือบยี่สิบตัวได้
วันมาเกือบยี่สิบตัว
ห้าหรือยี่สิบตัวแต่ถ้าเป็นเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะหน่อย
อืม
ก็ประมาณเกือบเกือบสามสิบตัว
เกือบสามตัว
สามสิบถึงสี่สิบตัวครับ
เคยขายได้เยอะสุดกี่ตัว
ประมาณตอนช่วงปีใหม่ขายได้ห้าสิบกว่าตัวครับผม
ห้าวันละห้าสิบกว่าตัวเลยเหรอ
ได้ครับช่วงปีใหม่ที่อยู่
โอ้ ขายดีนะ
ช่วงขายดีอยู่มีอยู่สามสี่วันนะครับผม
ครับ
วันละสี่สิบถึงห้าสิบตัวครับ
โอ
ช่วงปี้ใหม่ครับ
ครับครับขายดีมากเลยเนาะ
ช่วงปีใหม่โปรโมชั่นปีใหม่เนี่ยเดือนแรกทำยอดได้เกือบเกือบพันตัวครับผม ช่วงปีใหม่ก็มาสามสิบกว่าตัวครับ
โอ้ตีไปวันละสามสิบกว่าตัว
อ่ะตอนนี้ทีนี้ได้อยู่ครับ
โอ้โอ้ไม่ธรรมดานะครับ
เพราะอยู่แถบนี้มันมันเขตทหารเรือด้วยครับ
ครับครับ
ทหารเรือทหารเรือแล้วก็เขามากินแล้วก็ทางเขตบางกอกน้อยทางการไฟฟ้าเงี้ยเขาเขาจะมาสั่งไปกินเลี้ยงกินอะไร
อ๋อ ครับครับครับ ก็สามารถโทรสั่งได้เลยนะสั่งจองได้เลยนะครับผม
ฮะ สั่งได้เลยครับผมจะให้สิทธิ์คนโทรคนจองก่อนครับผม
ร้านนี้ ครับครับครับ
ส่วนมากจะเป็นคนจอง
ครับ
พอจองมาปุ๊บเนี่ยเราก็กี่ชั่วโมงเอาหนึ่งชั่วโมงเอาครึ่งชั่วโมงเอาเนี่ยเราก็เตรียมมาให้เลย
อ๋อ
บางทีมาหน้าร้านเนี่ย บางทีก็จะมารอ บางทีไม่ได้
ครับ
มาหน้าร้านบางทีของก็จองหมดแล้ว
ครับ
ก็ต้องอาจจะรอนานหน่อยนี่ลูกค้าก็มาจากประตูน้ำ
อ๋อ
มานั่งรอกินเป็ดรออยู่
เนี่ยลูกค้าก็นู่นพิมพ์ด้านหลังอะ
นี่เป็นขาประจำ
ขาประจำ โอ้สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงครับพี่
ก็อร่อย
ก็
อร่อยไหมฮะ
ครับผม
ได้ชิมแล้วนะฮะ
ครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับ
มาซื้อประจำ
มาอ๋อมาซื้อประจำนะฮะอันนี้มาชิมรอเหรอครับ
นั่งรอแล้วก็สั่งกลับบ้านด้วยครับ
นั่งรอสั่ง
เอาสั่งกลับบ้านด้วยโอ
แล้วเพื่อ้นฝากมาซื้อด้วย
ครับครับครับ
มาประจำครับ
มาประจำเลยนะฮะ
ครับผม
เนื้อแน่นครับ
ชิมโชว์หน่อยนะฮะ
ครับ
เป็นไงฮะ
น้ำจิ้มใช้ได้เลยครับ
จิ้มอร่อยครับ
เป็ดนี่มีกลิ่นมีอะไรไหมฮะมีกลิ่นสาบมีอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ไม่มีนะฮะ
ครับ
นิ่มเนื้อนิ่มครับ
เนื้อนิ่มด้วยนะครับอืม
ราคาไม่แพงพี่
ครับราคาไม่แพงด้วย นี่พี่เขาสั่งมาครึ่งตัวเนาะ
ครับผมนี่ครึ่งตัวครับ
น่ากินนะฮะ
ไม่สั่งสั่งรอครับรอกิน
ครับครับ
ทานทานรอไปด้วย
แล้วสั่งสั่งทานรอไปแล้วก็ไปกินที่บ้านด้วย
ทานรอไปเพราะว่าเป็ดเป็ดกำลังย่างอยู่เนาะ
สั่งสั่ง ครับผมรอต่อต่อ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับครับครับ
ครับผมครับ
โอ้ วันนี้ลูกค้าสั่งไว้นะ
ปลาปลาสั่ง มาเช้านี้ก็มาจากนนทบุรีครับ
ครับ
มามาตอนก่อนเที่ยง
อ๋อมา เมื่อเช้ามาจากนนทบุรีนะ
ครับ <laughs> มาไกลเอาไปเอาไปสี่ตัวครับ
ครับมาไกล ครับ ไม่เหนียวไม่อะไรนะครับเป็ดนี่เป็ดแบบ
ครับ ไม่เหนียวครับ
อ่าครับ กระดูกร่อนเลยนะครับ
สั่งได้ฮะเราจะเอาแบบฉ่ำหรือแบบ
อ๋อ
แบบแห้ง
แบบแห้งแบบแห้งก็ได้แบบฉ่ำก็ได้เนาะ
ครับ อ่าแห้งเอาแบบฉ่ำก็ได้ครับ
สามารถสั่งได้เลยนะสั่งพี่ก็ได้เลยจะแบบไหน
ครับ แล้วแล้วไม่เหนียวเลยครับเป็ดเรานะ
ครับครับไม่เหนียวนะ
แห้งนุ่มครับ
แห้งด้วย ใช้เวลาย่างนี่ก็น่าจะประมาณ
ก็ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งครับผม
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ
ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงฮะแต่ถ้าจะเอาหนังกรอบเราก็มันเราต้องมาพักพักน้ำมันก่อนนะครับ
ครับ
พักรีดน้ำมันก่อน
อ๋อ ครับครับครับ
แล้วเราก็มาย่างรอบสองรอบสาม
ครับ
ถ้าจะเอาหนังกรอบก็
สามารถทำให้หนังกรอบได้
ได้ทำได้ครับ
ครับ
เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันพอดีแต่ถ้าจะให้หนังกรอบเราให้มันเย็นเย็นสักพักหนึ่งแล้วเราไปย่างเร่งไฟหน่อยหนังก็จะกรอบเลย
อ๋อ
แต่เนื้อก็นุ่ม
ครับครับครับแต่เนื้อนุ่มหมดแล้วนะ
ครับ
น่องใหญ่ครับ
ลูกค้าสามารถจะโทรมาสั่งครับ
ครับ
บางทีบางทีไม่ค่อยหน้าร้านไม่ค่อยมีคนหรอกเพราะว่า
ครับ
เขาจะโทรมาสั่งเอา
ครับ
เพราะว่าบางทีเขามาแล้วมันมันรอมันรอแล้วจะช้าเขาก็อยากมารอเขาก็เอาเบอร์โทรไป
อืม ครับ
เขาจะกินปุ๊บเขาก็โทรมา
ของพี่มีเพจชื่อร้านชื่อชื่ออะไรนะพี่
ชื่อเป็ดแซ่บโคราชาครับ
เป็ดแซ่บโคราชานะครับสาขา
ครับผม สาขาบางกอกน้อย
สาขาบางกอกน้อย
ปากซอยจรัญยี่สิบสี่ครับ
ครับผม
อันนี้ลงยี่สิบห้าตัวครับ
โอ้วันนี้ลงยี่สิบห้าตัว
เดี๋ยวดูยังไม่ได้ย่างอยู่ห้าตัว
ครับครับครับ วันไหนถ้าคนโทรมาสั่งเยอะนี่แสดงว่าเราก็ต้องเอาเป็ดมาเยอะกว่านี้
ใช่ใช่
โอ
เราเราหมักหมักเผื่อไว้ครับผม
้ อ่ะเราเป็ดนี่พี่เอามาไหนครับเป็ด
เป็ดที่สั่งมาจากจากฟาร์มเลยครับผม
จากฟาร์มเลย
มีมีมีเจ้าของแฟรนไชส์เขาส่งมาให้ครับผม
อ๋อ
เขาโทรโทรแฟรนไชส์ว่าเอากี่ตัวกี่ตัววันนี้เขาสั่งมาเลย
เขาสั่งมาเลย
อ่ะสั่งมาแล้วเราก็มาหมัก
ครับ
หมักหมักไว้คืนนึงอย่างน้อยคืนนึงครับผม
ครับ
คืนนึงถึงสองคืนหนึ่งเป็ดถึงจะอร่อยให้มันเข้าเนื้อหน่อย
ถ้าใครสนใจแฟรนไชส์นี้ก็โทรมา
อ่าโทรได้เลยครับใจแฟรนไชส์โทรได้เลยครับโทรหาผมก็ได้ครับผม
โทรโทรมาหาพี่เหรอ อ๋อโทรมาหาพี่ก็ได้นะฮะแต่ว่าที่ร้านนี้เขาก็มีเบอร์เบอร์อยู่แล้วเนาะ
ครับ เบอร์โทรก็มีครับผมเบอร์โทรติดอยู่แล้ว
ครับครับ หรือใครจะอ่าติดต่อแฟรนไชส์ก็สามารถเข้ามาในเพจเป็ดแซ่บ
ได้ได้หรือเข้าในเพจเลยครับเป็ดแซ่บโคราชาได้เลยครับ
เป็ดแซ่บ อ่าครับผมได้เลยครับครับครับ
ครับ
อันนี้เป็นเตาอินฟราเรด
ใช่ครับใช้หัวอินฟราเรดครับ
นะฮะหัวอินฟราเรดนะฮะ อ่าแล้วที่อ่าเขาให้ให้เรามาเป็นเตาอะไรฮะ
เตาที่จะที่สั่งมา
ใช่ใช่ที่ว่าเขาให้ให้กับแฟรนไชส์มา
ที่นะชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้เลยแต่ว่าอินฟราเรดไม่มีหรือว่า
ครับ มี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 ครบชุดเลยไม่มีแต่เตาแก๊สเป็นของเรา
มี อ๋อ ครับก็คือ
เขาเอานี้มาให้มานี้เลย
เราได้เตาแก๊สมา
ใช่
เป็นของอ่าเตาแก๊สเป็นของเราแต่ว่าเตานี้เป็นของเขา
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เขาก็จะให้เตาให้ป้าย แล้วก็ ส่งเป็ดให้เรา
ครับครับ
อ่าแล้วเราก็มาซื้อมีแก๊ส เรามีแก๊สก็เราก็ย่างได้แล้ว
ครับ อ่าเรางวดแรกที่ว่าเราเรามาลงครั้งแรกเลยนะเขาให้เขาให้อะไรเราบ้างฮะ
ก็มี เตา เตาชุดหนึ่งแล้วก็มีเป็ด
ครับ
เป็ดนี่ให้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 เป็ดสิบห้าตัวไงนะครับ
เป็ดเป็ดมากี่ตัว ให้เป็ดสิบห้าตัว
อ่ะให้ฟรีมา
ให้ฟรีมาสิบห้าตัว
ให้ฟรีเรามาย่างก่อน แล้วก็พวกป้าย แล้วทีนี้อุปกรณ์อุปกรณ์เงี้ยแล้วก็เนี่ยเนี่ยมีที่ปิ้งของเขา
อ่ามีที่ปิ้ง
แล้วอุปกรณ์เงี้ยของเรา
ครับครับพวกเขียงพวกเขิงอะไรนี่ของเราหมด
ได้ครับ
โอ้ครับ โอเค เดี๋ยวเรารอให้เป็ดสุกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชิมมาชิมให้อ่าให้ท่านผู้ชมดูนะ โอเคครับรอแป๊บหนึ่งครับผม กรอบเลยใช่ไหม ได้แล้ว
เนี่ยถูกแล้วครับสุกฉ่ำแล้วเนี่ย
ครับ น่ากินมาก ฉ่ำเลยครับ เฟ้ยเลยนะ
เนี่ยลูกค้าส่วนมากจะจะจะสั่งประมาณนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าพอมันเย็นปุ๊บมันก็จะไม่แข็ง
อ๋อ
ถ้าบางทีลูกค้าเขาสั่งบอกเอาแห้งเราแห้งให้พอเย็นปุ๊บ เขาว่าแข็ง
จะแข็ง
เพราะว่าเขาสั่งแห้งไง
ครับครับ
จริงๆถ้าสั่งสั่งเป็ดต้องสั่งประมาณนี้ครับ
ครับ
ให้มันฉ่ำหน่อยนึงพอเย็นแล้วมันก็ยังนุ่มอยู่ มันจะทำให้ไม่แข็ง
นี่หนังหนังไม่ไม่กรอบนะ
ใช่หนังไม่กรอบครับผมแค่แค่เหลือง
หนังไม่กรอบนะหนังหนัง ครับแค่เหลือง
อาจจะให้หนังกรอบเราก็
ครับ
พักเองประมาณสักสิบห้านาที
ครับ
แล้วเราก็ไปย่างอีกรอบ
เอาย่างอีกรอบนะ
อ่าไปไปไล่หนัง
กรอบ ครับกรอบแน่นอน
ให้ให้หนังมันกรอบ
ครับ
ร้อน
ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ ย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะครับ
อ่ะ เป็ดละหมาดอร่อยนะไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ได้
มันใช้น้ำจิ้มไม่ได้ครับ
แต่ถ้าแต่คนชอบถ้าคนชอบใช้น้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มก็อร่อยครับ
ครับ อืม ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มครับ <laughs> เนื้อเป็ดนี่นุ่มมากเลยนะครับเนื้อเป็ด อร่อยครับอร่อย ร้อนๆเลยครับ
แต่อร่อยต้องกินที่ร้านนะกินร้อนๆที่ร้านเนี่ยจะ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 นั่นมากเลย
ครับ อืมอร่อยมาก <laughs> น้ำเยิ้มเลยนะ
อ่ะ
เราสั่งแบบไม่แห้งนะครับ
ตั้งตั้งแบบไม่แห้งครับแบบฉ่ำ
ครับ
สั่งเราได้ครับผมเอาแบบฉ่ำหรือแบบแห้ง แต่ถ้าแห้งถ้าแห้งต้องกินร้อนๆครับ
ครับ
ถ้าแห้งต้องกินร้อนเพราะว่าถ้าแห้งปุ๊บแล้วมันเย็นปุ๊บแล้วมันจะแข็ง
ครับ
แต่ถ้าสั่งฉ่ำอย่างเงี้ยเย็นมันก็ยังนุ่มอยู่ แล้วเราไปเวฟอีกนิดนึงแต่ถ้ามันเย็นน่ะเวฟอีกนิดนึง
ครับ
อร่อย เป็นเราไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้นะครับคืนนึงอยู่ได้สมมติเราไปซื้อไปวันนี้ไม่หมดไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้
ไม่ใส่ตู้เย็น
ไม่ต้องใส่ พอตอนเช้าเราก็เวฟนิดนึงแล้ววันหลังกินได้หมดถึงค่อยใส่
ครับ
แล้วเป็ดเราเป็ดสดครับไม่มีไม่มีไม่มีเสียคืนนึงไม่เสีย
ครับ ครับครับไม่มีเสีย
ครับ
นี่ครับสองร้อยสี่สิบ
ครับเป็ดย่างแซ่บโคราชาครับผม
ครับ
สาขาบางกอกน้อยครับอยู่จรัญปากซอยจรัญยี่สิบสี่ครับผม
ครับ
ขอเชิญ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้
ครับ
มาชิมมาลิ้มลองความอร่อยได้นะครับผม
ครับ
เป็ดแซ่บโคราชาของเราราคาไม่แพงครับตัวใหญ่ๆ
ครับ
ราคาแค่สองร้อยสี่สิบบาทครับ
ครับผม
ครึ่งตัวแล้วก็ขายครับผมครับ
ครับคุณตัวไหน
หรือว่าสนใจ จะโทรมาก็ได้ครับผมโทรมาจองก็จะดีครับผมจะจะได้ได้เลยเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งแปดสองหกห้าสี่หกห้าครับ
ครับ ครับ อื ม ครับผมวันนี้ขอบ
ครับผม ครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ